เอ๊ะทำไมคอมเปิดไม่ติด เราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงดี ถึงจะรู้ว่าอะไรมันเสียบ้างนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันเป็นเหมือนคลิปต่อเนื่องจากคลิป นี้นะครับว่าทำไมถึง เปิดคอมไม่ติดนะครับ มันเป็นคลิปที่ มีคนดูจำนวนเยอะเลยนะครับ เราจะมาทำเสริมตัวนี้ไปให้นะครับ เนื่องจากว่า เราเจอคำถามในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับคลิปที่ผมทำครั้งที่แล้วนะครับ ที่มียอดวิวเยอะๆนะครับ ก็เลยต้องมาทำ เขาเรียกว่าเหมือน rerun นะครับ rerun คลิปเพื่อที่จะได้รู้รายละเอียดตัวนี้ให้กับ FC หรือคนติดตามช่องนะฮะว่า ปัญหาของคอมพิวเตอร์ที่มันเปิดไม่ติดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเช็คอาการเบื้องต้นละกัน คลิปนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ได้ว่าผมจะทำได้ทั้งหมดเนื้อหาหรือเนื้อเปล่านะครับ ผมอาจจะต้องแบ่งเป็น EP 1 EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวนะครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยที่คำถามเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปัญหาของอาการที่เปิดคอมเครื่องนี้อย่างสมมติว่าเครื่องนี้นะครับมันเปิดไม่ติดอ่ะเพราะอะไรนะ เราจะมาปัญหาเริ่มต้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาการเปิดจอไม่ขึ้นภาพเนี่ยมันจะมีอีกกรณีนึงคือที่เรามักจะเจอปัญหาคือว่าการเสียบสาย การ์ดจอเนี่ยระหว่างการ์ดจอ onboard กับการ์ดจอแยกเนี่ย เสียบไม่ตรงนะครับ เวลายกมาซ่อมหรือมาหาช่างนะครับ เอากลับไปเนี่ยมักจะเอาไปเสียบที่ onboard แล้วก็เปิดแล้วไม่ขึ้นภาพ อันนี้เป็นเคสที่ผมทำจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมี detail รายละเอียดนะครับ มีเนื้อหาที่มากขึ้นอีกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้2กรณีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเสียบตรงและถูกต้องแล้ว มันยังเปิดไม่ติดอีกเราต้องมาดูอะไรบ้างนะครับ เราต้องมาดูแรมครับ มาดูแรม เรามาดูแรม ถอดมาให้ดูเลย อันนี้คือแรมนะครับ นี่คือแรม สำหรับคอมพิวเตอร์ PC นะครับ นี่คือแรม เราต้องถอดออกมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นว่าต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยยางลบก็ได้นะขัดไอ้ตรง ทองเหลืองนะครับเขาเรียกว่าเขี้ยว Connector ของเขี้ยวตรงนี้ที่จะเข้าไปในสล็อตของ PCI ของแรมสล็อตของแรมนะครับ ขัดให้สะอาด แล้วก็เอาแปรงอะไรก็ได้ปัดให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าที่นี่คือวิธีการเช็คอีกวิธีหนึ่งนะครับ เรื่องของแรมนะคะ ต่อไปดูเรื่องของการ์ดจอนะครับ นี่การ์ดจอนะครับ การ์ดจอนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เอากล้องซูมมาใกล้ๆนะครับ การ์ดจอนะฮะ การ์ดจอเนี่ยต้องออกมาเช็คดูเลยครับว่ามันมีความผิดปกติไหมพัดลมหมุนไหมนะครับ พัดลมด้านล่างเนี่ยหมุนไหมนะครับ ถ้าพัดลมไม่หมุนก็อาจจะการ์ดจอเสียก็ได้นะครับ นะฮะหรือการ์ดจอบางชนิดที่เขามีไฟเลี้ยงนะครับ เสียบถูกต้องไหมไฟครบไหมนะครับ เช็คการ์ดจอนะ ในกรณีที่ไม่ติดนะครับ หลังจากเช็คการ์ดจอแล้วเช็คสถานะไฟหน้าจอนะครับ สถานะไฟหน้าจอเนี่ยมันจะมีอย่างกรณีนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ มันจะมีลักษณะสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเรื่องจอปกติ ถ้าสมมติว่าจอไม่ปกติเนี่ยคือเราเปิดสวิตช์ on เนี่ย มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ นะ เปิดสวิตช์ on แล้วมันจะไม่ขึ้นอะไรเลยไฟก็ไม่เข้านะครับ อันนี้คือสถานะจอ ก็ต้องไปเช็คปลั๊กไฟเช็คสายไฟของจอนะครับ หรือจะไม่ก็จอเสีย หรือไม่ก็อะแดปเตอร์จอช็อตไปแล้วนะครับ นั่นคือเปิดแล้วไม่ขึ้นภาพนะครับ นะ แล้วก็จุดที่สำคัญไอ้ที่มันทำเป็นปัญหาเนี่ยเรื่อยๆมาที่ว่าเจอบ่อยๆแล้ว คนมักจะถามว่ามันเปิดไม่ติดหรือมันอะไรเนี่ยครับ เรื่องของฝุ่นนะครับภายในเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้เห็นเลยนะฮะเนี่ยคือฝุ่นในคอมที่มันมีจำนวนมากๆเนี่ย มันส่งผลต่อ เครื่องคอมเรานะครับ ฝุ่นเยอะเนี่ยเวลาเราจะทำความสะอาดทีก็ต้องอาศัยแปรงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสมมติว่าแปรงนะ อ่ะอันนี้แปรงนะแปรงทาสีนะครับมาปัดทำความสะอาดเบื้องต้นนะ บางคนอาจจะได้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ หรือบางคนเป่าด้วยเบานะฮะ ก็ได้นะครับ เป่าแล้วแต่ว่าปัญหาคือมันจะทำให้พวกแรมหรือพวกเนี้ย นะครับ เปิดไม่ติดนะครับนะ คือจุดมาจากฝุ่นเนี่ยแหละทำความสะอาดฝุ่นเสร็จแล้วพวกนี้จะเปิดไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคำนึงถึงว่า เวลาเราทำความสะอาดแล้วเนี่ยอย่าไปโดนอุปกรณ์อื่นๆทำให้มันแตกหักหรือว่ามันเสียหายได้ หรือแรมเนี่ยเกิดอาการผิดปกติได้ ก็ต้องเอาแรมออกมาเคลียร์มาเช็ดทำความสะอาดซะก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปใส่ให้ใหม่ให้แน่น นะครับในเรื่องของแรมนะครับ อ่ะใส่แรมกลับเข้าที่หน่อย เวลาใส่ก็ใส่ให้แน่นนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดู กดให้มันลงตำแหน่งให้แน่นเลยนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ อ่ะอันนี้คือการเปิดแล้วมันไม่ขึ้นภาพ ต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อที่ว่าการเปิดแล้วไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้าเนี่ยเช็คยังไงนะครับ ข้อที่1ก็คือว่าเช็คที่ power supply นี่ power supply คือตัวนี้นะครับ ว่าพัดลมมันหมุนไหมนะครับ เปิดสวิตช์ on มันมีสวิตช์ on off ด้านหลังเนี่ยแล้วเปิด on off หรือยังนะครับ เช็ค สายไฟแน่นไหมนะครับสายไฟก็จะ ดูตัวอย่างนะครับสายไฟ นี่นะครับสายไฟสมมติเราเสียบแล้วมันแน่นไหมก็ต้องขยับดูให้ดีนะครับ นะฮะ ปลั๊กไฟที่ใช้นะแน่นหรือเปล่าปลั๊กไฟก็รวมถึงนี่แหละครับสายที่เราใช้ต่อเชื่อมต่อจากปลั๊ก AC หรือปลั๊ก power เนี่ยนะครับปลั๊กไฟถ้าปลั๊กไฟไม่แน่นนะครับมันก็จะทำให้เกิดปัญหาของการเปิดแล้วไฟไม่เข้านะครับหรือเปิดไม่ติดเลยอีกกรณีหนึ่งคือสวิตช์ on off ด้านหน้านะครับ ไอ้สวิตช์ on off เนี่ยสวิตช์เครื่องนี้ก็อยู่ตรงนี้ นะครับมันค้างไหมมันจมอยู่ไหมหรือมันผิดปกติไหมนะครับ ถ้าสวิตช์มันผิดปกติเราอาจจะต้องใช้วิธีการมาดึงสาย นะครับเขาเรียกว่าสาย panel ด้านในเขาเรียกสายสวิตช์ panel ด้านในเนี่ยนะครับอยู่ในเคสเนี่ยนะครับ ทำการดึงออกมาเช็คดูว่า โดยใช้ไขควงแตะขั้วเลยนะครับว่ามันติดไหมนะฮะ ไอ้วิธีนี้ก็วิธีของช่างนะครับถ้าเกิดคนไม่เป็นก็ เอาไว้ก่อนอีกทีนะครับวิธีนี้นะฮะ ที่สำคัญคืออีกจุดหนึ่ง นอกจากจะเป็นสาย AC แล้วเนี่ยมันไม่แน่นแล้วนะฮะสาย power เนี่ย บางครั้งเนี่ยสาย power มันจะหักคอหักขาดอยู่ตรงนี้นะครับแถวๆเนี้ย คนส่วนใหญ่เวลาเราไป เสียบเสร็จแล้วเนี่ยมักจะไปชิดกำแพงแล้วดันดันมากๆแล้วเกิดมันขาดข้างในนะครับมันขาดใน พอมันขาดในเนี่ยก็ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับสาย power นะฮะ โอเคนะครับอันนี้คือเคสกรณีที่ไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องการเปิดไม่ติดเลยว่า boot Windows ไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติดแต่แล้วก็ boot Windows ไม่ได้เนี่ยเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับเช็ค BIOS ก่อนนะครับ เช็ค BIOS ว่ามันมีการสลับโหมด บูตเป็น UEFI เป็น Legacy ไหมนะครับ เข้า BIOS โดยวิธีการที่ผมเคยสอนไปคลิป การเช็ค BIOS นะครับที่ผมก่อนที่เราจะลง Windows เราต้องเช็ค BIOS ก่อนนะครับคลิปที่ผมเคยทำไว้ให้ ดูก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันเป็นจาก UEFI เป็น Legacy สลับโหมดมันแล้วทำให้เจอไม่เจอ hard disk นะครับเลยก็จะเกิดปัญหาได้นะฮะ ข้อต่อไปก็เรื่องของการเช็คฮาร์ดดิสก์เสียนะครับเช็คฮาร์ดดิสก์ก็นี่ครับฮาร์ดดิสก์อยู่ด้านในนะครับ ว่าสายไฟสาย AC เนี่ยสายไฟ AC เนี่ยอันนี้เขาถอดอยู่มันมีอาการหลวมไหมนะครับเนี่ยสาย AC เนี่ยหลวมไหมนะครับสาย power หรือสาย SATA มันมีอาการหลวมอยู่หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือก็ต้องหาเปลี่ยนนะครับถ้าไม่นั่นก็ต้องหาเปลี่ยน นะฮะสาย AC สาย SATA นะครับ ฮะ แล้วก็ <coughs> สาย power เนี่ยมันหลวมไหมนะครับไล่เช็ครายละเอียดตรงนี้นะครับบางคนไม่รู้ว่าสาย power คืออันไหนคืออันนี้ครับสายโมเล็กนะครับเป็นหัว SATA แล้วก็สาย SATA เองที่เป็นเส้นสีแดงนี้นะครับที่เป็นขดๆสีแดงนี้นะครับนะฮะ ว่ามันหลวมไหมนะครับมันเลยไม่บูตไม่ได้หรือต้องหาเปลี่ยนนะฮะหาเปลี่ยน อีกกรณีหนึ่งคือบูตไม่ได้คือ Windows ติดไวรัสไปแล้วนะครับการ Windows ติดไวรัสก็จะขึ้นจอฟ้านะครับในกรณีขึ้นจอฟ้าเนี่ย ก็จะทำให้ บูตไม่ได้เหมือนกันทำให้เสียไปเลยนะครับทำให้ Windows เสียแล้วบูตไม่ได้นะครับ แล้วอีกกรณีก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าไฟ power ไม่พอ ไฟไม่พอเนี่ยบางทีบางคนไม่รู้นะครับว่ามันเช็คยังไงนะครับมันเช็คยากนะครับไฟไม่พอเนี่ยต้องเช็คด้วยมิเตอร์วัดไฟนี่นะครับมิเตอร์วัดไฟ ของช่างเขาจะมีแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตามบ้านก็คงไม่มีมิเตอร์วัดไฟนอกจากเป็นช่างไฟนะครับเอามิเตอร์มาวัดไฟตรงขั้วไฟว่าไฟมันวิ่งที่โวลต์ที่เราต้องการไหมนะครับถ้าไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์หรือว่าเลี้ยงระบบเนี่ยต้องเป็น12โวลต์นะครับหรือว่ามิเตอร์วัดไฟออกมาแล้วประมาณสัก 12.2 นะครับนะฮะ นี่คือ power supply ที่ทำให้เกิดอาการที่ว่าบูตไม่ได้นะครับไฟไม่พอนั่นเอง อีกกรณีหนึ่งคือหนักเลยนะครับ นะข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่ว่าสำคัญว่าทำไมถึงบูต Windows ไม่ได้ก็คือบอร์ดเสีย วงจรบอร์ดเนี่ยครับเกิดจากความร้อนของ CPU ซึ่งว่าไม่ได้ใส่ซิลิโคนแล้วทิ้งไว้นานๆฝุ่นมากฝุ่นเยอะนะครับทำให้บอร์ดเสียนะครับ บอร์ดเสียก็เป็นเรื่องใหญ่ละจะต้องซื้อบอร์ดเปลี่ยนหรือไม่ก็ยกหาช่างนะครับ ฮะ รายละเอียดของการบูต Windows ไม่ได้นะครับ power เสียก็มีส่วนบอร์ดเสียก็ทำให้บูตไม่ได้นะครับมันเป็นปัญหา อาการเสียซึ่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะมาบอกวิธีการเช็คกันนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่า รายละเอียดสุดท้ายก็คือการบูตลง Windows ไม่ผ่านครับการบูตลง Windows ไม่ผ่านบางคนสงสัยอยากจะลง Windows เองนะครับการลง Windows เองนะผมมีทำคลิปไว้บอกนะว่าผมทำบูตแผ่นไอ้บูตไอ้ USB Flash Drive ยังไงนะครับแล้วตั้งค่า BIOS ยังไงก่อนที่จะลง Windows นะครับคราวนี้ถ้าเกิดลงแล้วมันไม่ผ่านล่ะเกิดจากอะไรนะครับ ลงแล้วไม่ผ่านเนี่ยผมทำเป็นหัวข้ออยู่ประมาณนี้คือแรมผิดปกติแล้วนะครับ นอกจากแรมจะเปิดแค่ติดนะครับแต่ลง Windows ไม่ผ่านอันนี้คือแรมไม่สมบูรณ์ละอย่างบางเคสอ่ะข้อแรกเนี่ยมันเกิดจากแรมที่เปิดไม่ติดเลยไม่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับก็เป็นจอสีดำหรือว่าแค่ไฟเข้าแต่ว่า ระบบไม่ทำงานไม่บูตไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นอันนั้นคือแรมเสียไปเลยนะครับหรือแค่ว่า ทำให้เปิดไม่ติดเท่านั้นแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยแรมผิดปกตินั่นก็คืออาจจะมีการ error ในแรมเนี่ยในชิปแรมนะครับเล็กๆน้อยๆทำให้การบูตลง Windows ไม่ได้นะครับ นะครับคือปัญหาของแรมนะอีกกรณีหนึ่งคือฮาร์ดดิสก์เสียเลยนะครับที่บูต Windows ไม่ได้คือฮาร์ดดิสก์เสียเลยเอาหูมานั่งฟังแนบๆเสียงดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับเสียงดังแต๊กแต๊กแต๊กนะครับคือการผิดปกติของฮาร์ดดิสก์แล้วหรือถ้าเป็น SSD นะครับ SSD เนี่ยหรือไม่ก็ อาจจะส่งผลต่อ อย่างสมมติว่าเราใส่ SSD เข้าไปในเครื่องแล้วเนี่ย SSD เสียนะครับ SSD เนี่ยทำให้เสียได้ในกรณีที่ว่าไฟฟ้าเราผิดปกติเกิดการช็อตอย่างรุนแรงกับวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นแรมไม่ว่าเป็น SSD ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดนะครับเกิดการช็อตได้ง่ายนั่นคือเป็นเรื่องที่เราจะไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้หรือว่า หาวิธีที่จะทำให้มัน เสถียรและอยู่ได้นานๆได้นะครับนะฮะ ข้อ 3 นะครับอาการที่บูต Windows ไม่ผ่านเนี่ย power supply ซึ่งเก่านะครับเก่าอย่างเคสตรงนี้ power ก็เก่าเหมือนกันนะครับนานแล้วนะครับ ไฟไม่พอนะครับ เราวัดไฟเนี่ยอาจจะไฟพอนะแต่ถ้าเกิดวัดด้วยมิเตอร์เรามองเห็นว่าไฟพอ นะครับแต่ว่า เราไม่สามารถบูตได้เลยบูตผ่านเลยนะครับ เราเคยเจอเคสปัญหาแบบนี้นะโดยประสบการณ์ของช่างโดยที่ผมทำมาตรงนี้นะผมเจอปัญหาที่ว่า เราไม่สามารถที่จะ รัน Windows ลง SSD ได้เราพยายามเปลี่ยน SSD แล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเราก็เกิดอาการผิด สงสัยแล้วตั้งเป็นข้อสงสัยแล้วว่าเกิดจากอะไร ลองเปลี่ยน power นะครับถึงจะจบนะฮะ power supply แค่ผิดปกติแค่นิดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวัตต์เต็มพวก 80 พัทหรือเป็นวัตต์ full นะครับหรือเป็นวัตต์ที่แบบเริ่มต้นหรือพวกเป็น basic power supply ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบพวก ธรรมดาเริ่มต้นอะนะครับมันทำให้พวกอุปกรณ์พวกนี้บูต Windows ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือปัญหาเลยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยน power supply ละเทคนิคแบบนั้นนะคงไม่มีใครซ่อมแล้วฮะพอซ่อมแล้วมันไม่คุ้มค่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะต้องมาทำการเปลี่ยนนะครับถึงจะโอเคนะฮะ อ่ะทั้งหมดแล้วสรุปทั้งหมดเลยการเช็คอาการเสียของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับข้อแรกอาการเปิดแล้วภาพไม่ขึ้นนะครับนะฮะการเปิดภาพไม่ขึ้นนะครับข้อที่2อาการเปิดแล้วไฟไม่เข้า นะครับไฟไม่เข้าเลยไฟฟ้าไฟผิดปกติไฟเงียบไฟไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นกับ คอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ นะฮะ ข้อที่3อาการเปิดติดแต่ไม่บูต Windows นะครับอาการเปิดติดแต่ไม่บูต Windows เนี่ยมันก็เกิดจากการผิดปกติด้านว่าจะแรมไม่ว่าจะการบูตผิด ระบบเป็น UEFI เป็น Legacy นะครับ หรือว่าฮาร์ดดิสก์สายหลวมสาย power หลวมนะครับนะ รวมไปถึง เมนบอร์ดเสียหรือ power ไฟไม่พอนะครับ ส่งผลเหมือนกันหมด อันสุดท้ายก็การลง Windows ไม่ผ่านเนี่ยก็จะเกิดจากแรมเกิดจากบอร์ดนะครับ เกิดจากฮาร์ดดิสก์เสีย เกิดจาก SSD เสียนะครับ หรือเกิดจาก power supply ซึ่งไม่เพียงพอไฟมันผิดปกตินะครับ นะฮะ โอเคนะ อันนี้คือผมเอาวิธีการเช็ค เบื้องต้นของคอมพิวเตอร์มาทำให้ดูเลยนะครับ แจกแจงเป็นข้อๆให้ดูเลยนะครับว่า มันเกิดจากปัญหาอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมรวบรวมมาจากคนที่มาเม้นถามผมจากคลิปที่ผ่านมานะ ว่า ทำไมเพราะอะไรถึงเปิดไม่ติด ผมทำแบบนี้แล้วทำตามคลิปแล้วก็ยังเปิดไม่ติดนะครับ ให้ดูคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ และไล่ทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับ ว่าแต่ละจุดเนี่ยเราเช็คเรียบร้อยยังนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ หรือต้องการจะแก้ปัญหาด้านคอมพิวเตอร์เองนะครับ เราจะทำคลิปนี้เพื่อให้รู้ว่า มันมีปัญหาแบบนี้ทั้งหมดเลยในกรณีที่คอมพิวเตอร์เราเปิดไม่ติดเนี่ยนะฮะ ผมไม่สามารถที่จะไปบอกรายละเอียดได้ทั้งหมดที่เจาะลึกไปนะเป็นเรื่องของประสบการณ์ของช่างเองนะครับ เราอยู่ตรงนี้มา 20 ปีเนี่ยเราจะเก็บรวบรวมตรงนี้มาเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เพื่อจะได้ศึกษาวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็อย่าฝืนนะครับ เพราะว่าเรามันเป็นอะไรที่อาจจะเสียจากแค่จุดเล็กๆ แล้วกลายเป็นจุดที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วทำให้เราเสียเงินมากขึ้นนะครับ เราก็ควรระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ว่าวิธีการเช็คเบื้องต้นโอเคทำยังไงให้ได้เข้าใจในระบบของคอมพิวเตอร์ที่เรามีใช้เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ FC สำหรับคนที่ติดตามช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์สำหรับลูกค้าของทางร้านเองนะครับว่ามันมีประโยชน์นะครับยังไงแล้วก็ฝากนะครับหากมีคำถามอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้เลยนะครับมาตอบทุกคำถามเลยนะครับ ไม่มีการมาบอกว่าเดี๋ยวมันเยอะไปมันน้อยไปไม่มีตอบทุกคำถามเลยนะฮะให้ทุกคนเลยนะครับมาเมนต์ไว้เลยถามไว้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับฝากแชร์ไปด้วยก็ดีนะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ฝากแชร์ไปแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็มีสาระดีๆมีคลิปดีๆมีเก็บรวบรวมประสบการณ์และมีความรู้ดีๆมาบอกกันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับจะได้เป็นประโยชน์นะฮะ โอเคครับผม คลิปทั้งหมดนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับจบเพียงเท่านี้แล้วก็ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ